มาในด้านรถครอบครัวกันบ้างนะครับสำหรับท่านที่จะต้องเดินทางในช่วงหน้าหนาวนี้ในช่วงปีใหม่นี้มาที่คันนี้เลยครับ
ใช่ครับ
คันนี้ก็คือ Mitsubishi Space wagon นะครับ สองจุดสี่ จี ตัวท็อป
T
จีทีอ่าตัวท็อปรถเป็นปี
จีที ครับ
สองพันเก้า ความเป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยครับโอ้โหหลายอย่างเขาจะแตกต่างกับตัวปกติมากมาย
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูรีวิวฉบับเต็มในนั้นผมจะบรรยายไว้ครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
นะครับคันนี้จัดให้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
ครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะครับผมก็ได้รถที่ถือว่าค่อนข้างใหม่ของ
ครับ
Space Wagon เลยพอเป็นตัว
ครับ
จี ที ก็จะมีกันชนหน้าแล้วก็พวกคิ้วโป่ง
อ่า
ที่แก้มที่ตัวถังรอบๆคันก็จะมีไม่เหมือนตัว จี เอส
เขาทำให้รถเนี่ยมันดูบึกบึนขึ้นนะครับ พอมีโป่งพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
สีสันภายนอกทุกอย่างคุณผู้ชมไม่ต้องเก็บ ภายในก็โคตรสวยไม่ต้องเก็บครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ เห็นไหมฮะ เบาะเบอะทุกอย่างสวยงามนะครับ พวงมาลัยสวยงามครับ เลขกิโลครับ
คันนี้วิ่งมาสักครู่นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
การันตีไมล์แท้ไม่มีการกรอ มีจอ Android มาให้ด้วย หัวเกียร์ของเขาเป็นแบบนี้มาจากโรงงาน
ใช่
โอ้โหคล้ายๆหัวเกียร์แต่งเลย
ใช่ มันเป็นตัว จี ที ไงก็เป็นแนวสปอร์ตนะครับผมแล้วก็อย่างคันนี้ฟิล์มเพิ่งติดมาได้หลักวันเป็นของให้คู่เกรดเซรามิกด้วย
ใช่ นะครับ ครับ ไฮคู่ ครับเจ็ดที่นั่งแบบนี้เบาะสามารถพับได้แบบอเนกประสงค์มากๆ และพับได้แบบหลายแบบ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูรีวิวฉบับเต็มของพวกเรา จอ Android ด้านหลังเขาจะซิงก์กับด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นของ Alpine มีมาให้แล้วเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวนี้เหลือราคาแค่นี้เหรอ ลดราคาล้านกว่านะ ป้ายแดงล้านเจ็ดนะ
ใช่ ประมาณล้านเจ็ดนี่
นะครับ
เบาะพับง่ายมากดึงแค่นี้ฟลุป
ครับ อ่ะ ลงเลยเลย
ลงได้เลย
ทั้งสองฝั่งนะ
ทั้งสองฝั่งอ่ะเหมือนกันพับให้ดูก็ได้นี่
อ่า คือถ้าท่านใดมีน้องหมาตัวใหญ่ๆเลยอาลาสกงอาลาสกันขึ้นได้
สบายมาก
นะครับ สบายมากๆนะครับ ดูครับ
ท้ายสวยไฟท้าย แอล อี ดี สวย
ครับ สวยจริงนะครับ รถคันนี้ ท่านใดได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ดูครับ เบาะทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ช่องแอร์ทุกอย่างสวยงามครับ ดูครับ สามารถเป็น walk through ได้ด้วยเวลาเราพับตรงนี้ขึ้น
นี่
อ่า เห็นไหมฮะ ถ้ามันเป็นตัวเก่ามันเป็นยังไงนะครับ
walk through ถ้าเป็นตัวเก่าจะมีเบรกมืออยู่ตรงนี้พอเป็นตัว
อ่า
minor change แล้วเบรกมือเขาจะย้ายไปอยู่ที่ตรงแป้นเท้าแทน
ครับ อยากได้ต้องไวหน่อยนะ
ใช่ครับ